สวัสดีครับ มาพบกับคลิปที่10คลิปที่ 8 นะครับ เรื่องไฟฟ้าสถิตระดับม .6 โดยครูอิสรัตน์โชติโปรไทยผู้มีวิสัยทัศน์ในการสอนดังนี้ มุ่งสอนเน้นให้จำได้เข้าใจใช้เป็น เน้น concept หลักถูกต้องรวดเร็วแม่นยำนัก ให้รู้จักสร้างสูตรรัดจัดการโจทย์ นะครับ โดยการสอนระดับม .6 นะครับ นักเรียนระดับมัธยม 6 โรงเรียนราซานกรุงเทพมหานคร มี จุดผลการเรียนรู้ตัวชี้วัดดังนี้นะครับ นักเรียนอ่านนะครับ และจุดประสงค์การเรียนรู้แบบนี้ นักเรียนก็ลองศึกษาอ่านดูนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เรามาพบกับ คลิป ต่อไปคือการหาสนามประจุไฟฟ้า เมื่อวางประจุไว้เป็นรูปสามเหลี่ยม นะครับจากคลิปที่ผ่านมานะครับ สนามไฟฟ้าคือ E ทบทวนนิดนึงนะครับ แต่เป็นปริมาณเวกเตอร์เห็นไหมเมื่อเป็นปริมาณเวกเตอร์ คือต้องพิจารณาไงบ้างหนึ่ง ตามกัน ก็บวกกันนะครับ สองครับ สวนกันทำไง ตอบ ลบกันเยี่ยมมากสามทำมุมซีต้าก็เข้าสู่ square root ที่มีสูตร square root นะครับ มีบวกมีลบ มุมแหลมมุมป้านมุมฉากก็พิจารณาไปนะครับ และนี่คือสูตรที่เราต้องใช้ก็คือหาขนาด หาขนาดปุ๊บใช้สูตรนะครับ E เท่ากับ K Q ส่วน R กำลังสองสังเกต Q หายไปหนึ่งซึ่งพูดไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ส่วนทิศทาง นะครับทิศทาง ต้องจำนะครับทิศทางคือถ้าเป็นบวก เมื่อไหร่จะมีทิศพุ่งออกทุกทิศทุกทาง แต่เวลาพิจารณาให้เวลา พิจารณาที่ พุ่งตรงไปยัง จุดที่คิดเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นประจุลบ นะจะพุ่งเข้าสู่ประจุลบ ต้องจำนะครับ เอาใหม่นะทวนใหม่นะ ถ้าเป็นบวกพุ่งออกลบพุ่งเข้าก็จำสั้นๆแล้วบวกพุ่งออกลบพุ่งเข้า นะครับ เราจะนำ concept นี้นะครับมา เรียนเกี่ยวกับการวางประจุในแนวรูปสามเหลี่ยม มาดูตัวอย่างนะครับ รูปสามเหลี่ยมนะ อันดับแรกเราจะมองรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนนะครับ ก็คล้ายกับแรงนะครับ เรื่องแรงเหมือนกัน เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ นี่คือ A นี่คือ B นี่คือ C ก็สมมติประจุนะครับ สมมตินี่-1ไมโครคูลอม-2ไมโครคูลอม บวก3ไมโครคูลอมเห็นไหมฮะ สมมติให้ระยะนี่คือ3เซน นี่คือ4เซน สำคัญที่โจทย์ถามนะครับโจทย์ถามอะไรนั้นโจทย์ถามว่าจงหา ซิกมา E ที่ C เท่ากับเท่าไหร่โจทย์ถามที่ไหนครับ ที่ C เราก็มาไฮไลท์ที่จุด C และสำคัญกว่านี้ครับคือไม่พิจารณา ประจุที่ C จำนะครับจำให้ดีนะครับแล้วก็มามองต่อนะครับว่าเรา จะคิดยังไงนะครับก็เหลือประจุก็คือประจุ A A เป็นลบลบจะพุ่งพุ่งอะไรครับพุ่งเข้าเห็นไหมพุ่งเข้าก็ต้องต่อมาจากตรงนี้ครับพุ่งเข้า A พุ่งเข้า A ก็คือ E ที่ A ฝั่งนี้เป็นประจุอะไรเหมือนเดิม ประจุ ลบ ก็พุ่งเข้านะก็ต่อมาครับจากจุดที่โจทย์กำลังถามพุ่งเข้าอะไร พุ่งเข้า B ก็เป็น E ที่ B นะแสดงเป็นมุมอะไรครับ มุมแหลมสมมตินี่เป็นมุมซีต้าไปก่อนนะอันนี้เป็นมุมอะไรครับแอลฟา เราได้แรงลัพธ์แล้วเพราะฉะนั้นเราจะได้ตามนี้ซิกมา EC ก็เท่ากับรูทเห็นไหมฮะ E ที่ A กำลังสองบวก E ที่ B กำลังสองเป็นมุมแหลมบวก2 EA EB cos เซตา หลักการพิจารณาแทนค่าในสูตรจะเหมือนกันกับแรงนะครับแต่สูตรใครสูตรมันแต่เรื่องทิศทาง พิจารณาคนละรูปแบบนะครับนักเรียนต้องจำให้ได้นะครับเสร็จแล้ว นักเรียนก็แทนค่า นะแทนแต่ละตัวนะฮะ อ่ะสมมติโจทย์ถามใหม่ โจทย์ถาม จงหา ซิกมา E ที่ B เท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ถามอะไรครับ B เราก็ไปไฮไลท์ที่จุด B นะครับไฮไลท์ที่จุด B จุด B เช่นเดียวกันเมื่อเราโจทย์ถามที่จุด B เราจะไม่พิจารณา ประจุที่ B แต่เรายังพิจารณาประจุนี้นะครับประจุนี้พิจารณานะครับ มาดู มองครับมอง A ประจุลบเห็นไหมประจุลบ ประจุลบก็ต้องวิ่งเข้าลบวิ่งเข้าเนี่ยนะวิ่งเข้าลบเห็นไหมวิ่งเข้ามาตรงนี้ เข้าหาลบ แต่ว่าต้องต่อมาเนี่ยวิ่งเข้าหาลบนี่ E ที่อะไรครับ A ฝั่งนี้เป็นประจุบวกประจุบวกวิ่งออกจากบวกนะออกจากบวกนะ วิ่งออกจากบวกปึ๊บวิ่งมาก็วิ่งมานี่ปึ๊บนี่ฮะ E ที่ C เราจะได้สนามแล้วแต่เป็นมุมอะไรครับมุมป้าน เป็นมุมป้านมุมภายในเป็นแอลฟาก็แทนดังนี้ฮะซิกมา E ที่ B ก็คือ รูท อะไรฮะ EA กำลังสองบวก EC กำลังสองเห็นไหมฮะ ลบ เพราะเป็นมุมป้าน 2 EA EC cos อะไรครับอัลฟาดูให้ดีนะครับ อันนี้ใช้ cos อัลฟาเพราะมุมที่อยู่ภายในสามเหลี่ยม อันนี้ใช้ cos ซีตา มุมที่อยู่ภายในสามเหลี่ยมนะครับ เพราะเราใช้เทคนิคลัดไปแล้ว โดยไปใช้หลักของคณิตศาสตร์คือโคฟังก์ชันนะครับ เราก็แทนค่าไปนะ ทันไหมครับ อ่ะ ถ้าโจทย์ถาม A บ้างล่ะ โจทย์ถาม A บ้าง ก็เหมือนกันครับ ก็คือไม่ใช้จุดนะครับ ประจุของ A แต่ยังใช้ประจุของใครอยู่ของ B นะฮะ ก็มองครับ ที่ B ประจุลบ พุ่งเข้าลบเห็นไหมพุ่งเข้าลบก็จะกลายเป็นอย่างนี้พุ่งเข้าลบ E ที่ไหนครับ E ที่ B ประจุบวกพุ่งออกจากบวกออกมาก็วิ่งมาอย่างนี้นี่ E ที่อะไรครับ E ที่ C เป็นมุมฉาก เราก็จะได้สูตรออกมาเป็นซิกมา E ที่ A ก็คือ root EB กำลังสองบวก EC กำลังสอง ไม่ต้องบวกต่อเพราะเป็นมุมฉากก็แค่นี้นะฮะ ทันไหมครับ ทันไหมทันไหม ถ้าจะแทนค่า ก็ลองแทนดูนะแทนค่าดูครับเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะก็คือ เนี่ยซิกมา E ที่ A ลองแทนค่าดูนะครับ เท่ากับ square root E ที่ B ก็คืออะไร K QB ส่วน R โจทย์ถามอะไร A ก็เป็น A B กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง บวก K Q อะไรครับ QC ส่วน R AC กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็แทนค่าไปนะครับ แทนค่า แล้วก็ตอบ เรามาพิจารณาตรงนี้ครับว่า ระยะห่างเห็นไหมถ้าเราเขียนชัดเจนคือ AB ก็มามองที่โจทย์ฮะ AB คืออะไรครับเนี่ยตรงนี้คืออะไร4เซนแทน4เซนไป แต่อย่าลืมยกกำลังสองนะ AC AC คืออะไรฮะ AC ก็คืออะไร3เซน3เซนอย่าลืมยกกำลังสอง โอเคไหมครับ นี่คือหลักการของ การหาสนามประจุไฟฟ้า เมื่อวางในลักษณะของรูปสามเหลี่ยม นะก็ใช้ทั้งขนาดและทิศทางนะครับ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับและนำไปใช้แก้โจทย์ปัญหาได้ วันนี้เสนอคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามคลิปฟิสิกส์ เรียนรู้ง่ายๆแบบนี้กับครูอิสรัตน์โชคประไทยนะครับจำได้เข้าใจใช้เป็นอย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดี